สวัสดีท่านผู้ฟัง รายการชีวประวัติพุทธสาวกวันนี้ จะขอนำชีวประวัติของพระอัญญาโกณฑัญญเถระ มาเล่าเสนอท่านผู้ฟังต่อจากตอนที่ได้เล่าค้างไว้ในวันที่แล้ว เรื่องในตอนที่แล้วได้เล่ามาถึงตอนที่พระอัญญาโกณฑัญญเถระ ท่านได้เห็นพระภิกษุรูปหนึ่ง ซึ่งเป็นผู้เกียจคร้านมีใจฟุ้งซ่าน มีมานะคือ ถือตัวเหมือนไม้อ้อ เป็นศิษย์เคยอยู่ กับท่านมาเมื่อก่อนนั้น ท่านเห็นความเป็นอยู่ซึ่งไม่ถูกทางของพระภิกษุนั้นแล้ว จึงไปด้วยฤทธิ์และได้กล่าวสั่งสอนว่า เธอจงละมิตรที่ไม่ดีเสีย จงคบแต่มิตรที่ดีแล้วกระทำสมณธรรมเถิด พระภิกษุรูปนั้นไม่ยอมเชื่อฟังถ้อยคำของท่าน ท่านเกิดความสลดใจ เมื่อจะติเตียนข้อปฏิบัติผิด และสรรเสริญข้อปฏิบัติถูก เพื่อให้ถูกทางกับ การอยู่ในที่สงัดด้วยถ้อยคำเป็นบุคลาธิฐาน คือมีบุคคลเป็นที่ตั้งหรือเป็นตัวอย่าง จึงกล่าวคาถาธรรมะเหล่านี้ขึ้นว่า ภิกษุผู้มีใจฟุ้งซ่าน มัวสายหาแต่ลาภผล คบแต่บุคคลผู้เลวทรามเป็นมิตร ย่อมจมอยู่ใน แม่น้ำใหญ่คือโอคะ วนอยู่ตามลูกคลื่น คือความโกรธ ส่วนภิกษุผู้มีใจ ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่ทะเยอทะยานหาลาภผล มีปัญญารู้จักรักษาตนสำรวมตนเป็นคนดีมีมิตรที่ดี ย่อมทำให้สิ้นทุกข์ได้ ภิกษุผู้สู้ผอม มีเส้นเอ็นสะพรั่งดังเครือไม้เป็นข้อข้อ ภิกษุผู้รู้จักประมาณในข้าวและน้ำ ผู้ยินดีในวิเวกคือความเงียบสงัด อันเป็นเบื้องต้น ผู้ถูกเหลือบยุงขบกัดอยู่ในป่าใหญ่ ย่อมมีสติอดทนได้ เหมือนช้างที่อดทนต่อศาสตราวุธในเวลาเข้าสู่สงครามฉะนั้น เราไม่ยินดีต่อความตายและความมีชีวิตอยู่ เรามีความรู้สึกตัว มีสติรอเวลาตายอยู่เท่านั้น เราได้คุ้นเคยกับพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้กระทำตามคำสั่งสอนของพระองค์ ได้วางหาบอันหนักคือขันธ์ห้า ได้รื้อถอนเครื่องนำไปสู่ภพ ได้สำเร็จประโยชน์ของเหล่าบรรพชิตแล้ว เราจะได้ประโยชน์อะไรด้วยสัทธิวิหาริก คือศิษย์ผู้ว่ายากสอนยากดังนี้ ครั้นท่านกล่าวสอน ศิษย์ของท่านโดยนัยยะต่างๆอย่างนี้แล้ว ท่านจึงกลับไปพักอยู่ที่ ริมสระฉัตรทัน ซึ่งอันเป็นที่พัก ของท่าน คนดีเนี่ยจะอยู่ที่ไหนที่ไหนก็ใฝ่ดี และคนดีย่อมกระทำสถานที่ที่อยู่อาศัยให้เป็นปฏิรูปประเทศ คือเป็นประเทศที่สมควร เป็นประเทศที่ น่าอยู่อาศัยทำมาหากิน คือย่อมทำสถานที่นั้นให้มีความสุขความเจริญเกิดขึ้น ตรงกันข้ามกับคนไม่ดี คนไม่ดีไปอยู่ที่ไหนก็ทำให้สถานที่นั้น เกิดเป็นอปฏิรูปประเทศ คือเป็นประเทศที่ไม่สมควร เป็นประเทศที่ไม่เจริญ ไม่น่าอยู่อาศัย แล้วคนไม่ดีนี่บางทีไม่ใช่ว่าจะอยู่ใน ประเทศที่ไม่สมควรอย่างเดียว แล้วทำไม่ให้เจริญ แม้แต่จะไปอยู่ในประเทศที่ ดีที่เจริญแล้ว คือในสถานที่ที่มีความสุขความเจริญแล้ว ก็กลับทำให้สถานที่นั้นกลายเป็นที่ไม่เจริญ ไม่น่าอยู่อาศัย และกระทั่งกลายเป็นสถานที่รกร้างว่างเปล่าไปเลยก็มี คนไม่ดี จะอยู่ที่ไหนที่ไหน ก็ทำให้สถานที่นั้นๆไม่ดี และยังจะสร้างความเดือดร้อนให้เกิดขึ้นอีก ฉะนั้นเรื่อง สถานที่นี้เป็นรองจากคนอีกทีหนึ่ง ถ้าคนดีแล้วย่อมจะทำสถานที่ให้ดีขึ้นได้ ถ้าคนไม่ดีแล้ว สถานที่ไม่ดีด้วย ก็ยิ่งไม่ดีกันใหญ่ เรียกว่าไม่ดีสองอย่าง แล้วคนไม่ดีไปอยู่ในสถานที่ดี ก็ทำให้สถานที่นั้นกลับไม่ดีไปได้อีกด้วย อย่างท่านพระอัญญาโกณฑัญญเถระ ท่านเป็น พระที่ดีเลิศ ย่อมจะทำให้สถานที่ต่างๆเนี่ย มีความสุขความร่มเย็น พระอัญญาโกณฑัญญเถระเป็นผู้กระทำให้เกิดความสันติสุข และความร่มรื่นเป็นที่เจริญตาเจริญใจขึ้นในสถานที่ท่าน พักอาศัยอยู่ กระทำให้เป็นปฏิรูปประเทศขึ้นมาได้ คุณความดีของท่านเป็นที่ยอมรับนับถือกันโดยทั่วไปในหมู่ของพุทธบริษัท และมีพระวังคีสะเถระ ได้กล่าวสรรเสริญท่านในที่เฉพาะพระพักตร์ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ดังมีข้อความปรากฏอยู่ในโกณฑัญญสูตร คัมภีร์สังยุตตนิกาย สคาถวรรคความว่า สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ที่ พระเวฬุวันมหาวิหารกรุงราชคฤห์ พระอัญญาโกณฑัญญเถระได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้หมอบลงแทบพระยุคลบาท จูบพระบาทด้วยปาก เอามือทั้งสองนวดพระบาท และประกาศชื่อของท่านว่า ข้าพระองค์ชื่อว่าโกณฑัญญะพระเจ้าค่ะ ท่านกล่าวอย่างนี้ถึงสามครั้งด้วยกัน ทั้งนี้เพื่อหวังให้พระภิกษุที่ไม่รู้จักได้รู้จักท่าน ในสถานที่เฝ้านั้น พระวังคีสะเถระ ร่วมอยู่ด้วย พระวังคีสะเถระคิดจะกล่าวสรรเสริญกิตติคุณของพระอัญญาโกณฑัญญะเถระ จึงลุกขึ้นประนมมือไปทางพระผู้มีพระภาคเจ้า กราบทูลขอพระพุทธานุญาต แล้วกล่าวสรรเสริญขึ้นว่า พระอัญญาโกณฑัญญะเถระนี้เป็นผู้ไม่ยินดีในลาภและสักการะ เป็นผู้ตรัสรู้ตามพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นผู้มีความเพียรกล้าแข็ง เป็นผู้ชอบเสนาสนะที่สงัดเพื่ออยู่สบายเนืองๆ ธรรมใด ที่พระอริยสาวกผู้กระทำตามคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า พึงถึง ธรรมนั้น พระอัญญาโกณฑัญญะเถระผู้ไม่ประมาท ศึกษาอยู่ ก็ได้ถึงโดยลำดับแล้วทั้งปวง พระอัญญาโกณฑัญญะเถระ เป็นผู้มีมหานุภาพ เป็นผู้มีวิชาสาม คือมีบุพเพนิวาสานุสติญาณ รู้จักระลึกชาติ ในก่อนได้ จุตูปปาตญาณ รู้จัก การตายและเกิดของสัตว์ทั้งหลายได้ และอาสวัคยญาณ รู้จัก กระทำอาสวะให้สิ้นไป เป็นผู้ฉลาดในทางจิต เป็นผู้รับอริยทรัพย์มรดกของพระผู้มีพระภาคเจ้า เวลานี้พระอัญญาโกณฑัญญะเถระ กำลังกราบถวายบังคม พระยุคลบาทของพระผู้มีพระภาคเจ้าอยู่ คำสรรเสริญของพระวังคีสะเถระนี้ เป็นเสมือนมีพระราชสารตราประทับรับรองคุณความดีของพระอัญญาโกณฑัญญะเถระ เพราะเป็นคำกล่าวสรรเสริญในหมู่ของพุทธบริษัทมีพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเป็นองค์ประธาน นอกจากการกล่าวสรรเสริญของพระวังคีสะเถระแล้ว ต่อมาในครั้งเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ที่ พระเชตวันมหาวิหาร เมืองสาวัตถี ทรงแสดงธรรมในถ้ำกลางพระภิกษุสงฆ์ แล้วทรงประกาศยกย่องแต่งตั้งพระอัญญาโกณฑัญญะเถระไว้ในเอตทัคคะ คือตำแหน่งอันยอดเยี่ยมกว่าพระภิกษุทั้งหลาย ฝ่ายรัตตัญญู แปลว่าผู้รู้ราตรีนาน ตามที่ ปรากฏ ข้อความอยู่ใน พระบาลีคัมภีร์อังคุตตรนิกาย เอกนิบาตว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พระอัญญาโกณฑัญญะ เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ผู้เป็นสาวกของตถาคต ในด้าน ผู้รู้ราตรีนาน คำว่าผู้รู้ราตรีนานนั้นหมายความว่า ยกเว้นพระผู้มีพระภาคเจ้าเสียแล้ว พระสาวกรูปอื่นนอกจากพระอัญญาโกณฑัญญเถระ ชื่อว่า ผู้มีอายุมาก จำกิจการต่างๆได้มากย่อมไม่มี พระอัญญาโกณฑัญญเถระนี้ ย่อมรู้เห็นราตรีการทั้งหลาย เป็นเวลานานนับแต่เริ่มบรรพชามาก่อนใครๆ เพราะฉะนั้น ท่านจึงได้ชื่อว่าพระตัญญูคือผู้รู้ราตรีนานหรือผู้รู้การนาน พระอัญญาโกณฑัญญเถระนั้น รู้แจ้งแทงตลอดอริยธรรมแล้วในเวลาใด ก็ชื่อว่า รู้จักราตรี จำเดิมแต่เวลานั้นไป เหตุผลประการนี้จึงทำให้ท่านชื่อว่าผู้รู้ราตรีนาน คือเป็นผู้บวชก่อนผู้อื่นทั้งหมด อีกอย่างหนึ่งการกำหนดคืนและวัน ย่อมปรากฏแก่พระขีณาสพ ทั้งหลาย พระขีณาสพก็คือผู้สิ้นอาสวะ ได้แก่พระอรหันต์นั่นเอง เพราะฉะนั้นท่านพระอัญญาโกณฑัญญเถระ ผู้เป็นพระขีณาสพรูปแรก จึงเป็นผู้ประเสริฐเลิศกว่า พระภิกษุทั้งหลายฝ่ายผู้รู้ราตรีนาน และ โดยมีชื่อเป็นที่รับรองแล้วว่า อัญญาโกณฑัญญเถระ แต่ถ้าจะถือเอาตามเหตุผล ตามนัยยะแห่งอรรถกถาที่อธิบายมา คำว่าผู้รู้ราตรีนานก็หมายถึงหนึ่งเป็นผู้บรรพชาก่อนพระสาวกทั้งหลาย สองเป็นพระขีณาสพ ก่อนผู้อื่นทั้งหมด ตำแหน่งเอตทัคคะ หมายถึงเป็นผู้ยอดเยี่ยมที่สุดในทางใดทางหนึ่ง เป็นตำแหน่งที่มีเสถียรภาพ คือความมั่นคงเที่ยงแท้ ไม่มีการลดยศปลดออกหรือเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้น เมื่อลงได้รับการแต่งตั้งแล้ว ผู้รับก็วางใจได้ว่าไม่มีใครจะมาช่วงชิง เอาไปได้ ตายเสียเมื่อไหร่นั่นแหละ จึงสิ้นสุดกัน ตำแหน่งอันเลิศเช่นนี้ไม่มีการลาออกหรือบอกคืนกันเลย ทั้งนี้เพราะว่าตำแหน่ง สมณะฐานันดรศักดิ์เอตทัคคะ ท่านผู้ที่จะได้รับ ต้องบำเพ็ญความดีและปรารถนาไว้ในที่เฉพาะพระพักตร์ของพระพุทธเจ้า และกระทำติดต่อกันมาเป็นเวลานาน นับแสนกัป จนกระทั่งความดีคือบุญกุศลเต็มรอบเป็นบารมี แล้วจึงมีความหวังได้ว่า จะต้องได้รับตำแหน่งอย่างแน่นอน ไม่ต้องเที่ยวแสวงหาหรือวิ่งเต้นติดต่อใครๆทั้งสิ้น ส่วนผู้ไม่มีบุญบารมีแต่อดีตแล้ว เป็นอันหมดสิทธิ์ในเรื่องตำแหน่งเอตทัคคะนี้ บารมี แปลว่า คุณสมบัติเป็นเครื่องถึงซึ่งความสำเร็จหรือคุณความดี ที่บำเพ็ญอย่างยิ่งยวด ที่เป็นปัจจัยให้พระอัญญาโกณฑัญญเถระได้รับตำแหน่งเอตทัคคะนั้น ถ้าจะนับถอยหลังกลับไป ตามที่กล่าวไว้ในอรรถกถาคัมภีร์มโนรถปุรณี และคัมภีร์ ขุททกนิกายอปทานว่า ในที่สุดแสนกัป จากภัทรกัปนี้ มีพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง ซึ่งทรงพระนามว่าพระปทุมุตตระ เสด็จอุบัติขึ้นในโลก เมื่อพระปทุมุตตระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงสำเร็จพระสัพพัญญุตญาณ ได้แก่ญาณคือความเป็นผู้รู้สิ่งทั้งปวงแล้วจะเสด็จลุกขึ้นจากมหาโพธิบัลลังก์ อันได้แก่พระแท่นที่พระพุทธเจ้าประทับใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ในวันตรัสรู้ มีดอกปทุมใหญ่ผุดขึ้นมาเพื่อรองรับพระยุคลบาท ในขณะที่พระองค์ ทรงยกพระบาทขึ้น และจะทรงวางพระบาทลงณภาคพื้นมหาปฐพี ความกว้างใหญ่ของดอกปทุมนั้น กว้างใหญ่ถึง เก้าสิบศอก มีเกสรยาวสามสิบศอกก้านยาวสิบสองศอก มีที่สำหรับวางพระบาทยาวสิบเอ็ดศอก ส่วนพระสรีรากายของพระปทุมุตตระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น สูงได้ห้าสิบแปดศอก เวลาพระปทุมุตตระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงวางพระบาทข้างขวาลงที่ดอกปทุม ละอองเกสรประมาณเท่ากับบรรจุทนานใหญ่พุ่งขึ้นแล้ว ร่วงโปรยปลายลงที่พระวรกายของพระองค์ ถึงแม้ในเวลาที่ทรงวางพระบาทข้างซ้ายลง ได้มีดอกปทุมใหญ่อย่างเดียวกันผุดขึ้นมารองรับพระบาทไว้ มีละอองเกสรดอกปทุมพุ่งขึ้นมา แล้วตกลงที่พระวรกายอีก พระรัศมีที่แผ่ออกจากพระวรกายของพระปทุมุตตระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น มีอุปมาเหมือนกับสายน้ำทองคำ ที่หลั่งออกจากทนานยนต์แล้วแผ่กว้าง ไปตลอดสถานที่มีประมาณ สิบสองโยชน์ ในเวลาทรงย่างพระบาทก้าวที่สามไปเนี่ย ดอกปทุมดอกแรก จะหายไป และมีดอกปทุมดอกใหม่ผุดขึ้นมา รองรับพระบาท เป็นอยู่เช่นนี้เรื่อยไป เพราะฉะนั้น พระองค์มีพระประสงค์จะเสด็จไปในสถานที่ใดที่ใด จะมีดอกปทุมใหญ่ผุดขึ้นมารองรับพระบาทในสถานที่นั้นที่นั้นทุกย่างก้าวไป ด้วยเหตุผลดังกล่าวมานี้พระองค์จึงทรงมีพระนามว่า พระปทุมุตตระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปทุมุตตระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อเสด็จบังเกิดขึ้นในโลกแล้วมีพระภิกษุสงฆ์หนึ่งแสนรูปเป็นบริวาร เสด็จไปโปรดมหาชนในนานาสถาน ตลอดทั่วคามนิคมชนบทราชธานีทั้งหลาย จนกระทั่งเสด็จถึงเมืองหงสวดี พระพุทธบิดาผู้ทรงเป็นมหาราช ทรงทราบข่าวว่าพระปทุมุตตระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จมาสู่แว่นแคว้นของพระองค์แล้ว จึงทรงกระทำการรับเสด็จเป็นมโหฬาร พระปทุมุตตระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประทานพระธรรมเทศนาโปรด พระพุทธบิดา ในเวลาจบพระธรรมเทศนา บุคคลบางพวกได้เป็นพระโสดาบัน บางพวกได้เป็นพระสกทาคามี บางพวกได้เป็นพระอนาคามี บางพวกได้เป็นพระอรหันต์ พระพุทธบิดา ได้ทรงกราบทูลนิมนต์พระปทุมุตตระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมทั้งพระภิกษุสงฆ์ทั้งหมด เพื่อให้เสด็จไปเสวยพระกยาหารในพระราชนิเวศในวันรุ่งขึ้น แล้วเสด็จกลับไป พอรุ่งขึ้นเช้าของวันใหม่ พระพุทธบิดา ตรัสสั่งให้กราบทูลให้ทรงทราบว่า ถึงเวลาเสด็จแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ ครั้นเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าพร้อมกับพระภิกษุสงฆ์หนึ่งแสนรูปเสด็จถึงพระราชนิเวศเรียบร้อยแล้ว พระพุทธบิดา ทรงถวายมหาทานแด่พระภิกษุสงฆ์โดยมี พระปทุมุตตระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเป็นองค์ประธาน พระปทุมุตตระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงกระทำภัตกิจเสร็จแล้ว จึงทรงกระทำอนุโมทนาและตรัสลาเสด็จกลับพระวิหาร รุ่งขึ้นเช้าวันที่สอง ประชาชนชาวเมืองหงสวดี ร่วมกันถวายมหาทานแด่พระปทุมุตตระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมทั้งพระภิกษุสงฆ์หนึ่งแสนรูปนั้น ครั้นวันที่สาม พระราชาได้ทรงถวายมหาทานอีก การถวายมหาทานระหว่างพระราชาผู้เป็นพระพุทธบิดากับชาวเมืองได้ผลัดกันถวายคนละวัน ต่างผลัดเปลี่ยนเวียนกันไปในทำนองนี้ตลอดกาลนาน ในการนั้นพระอัญญาโกณฑัญญเถระ ท่านได้เกิดขึ้นในตระกูลคฤหบดีมหาศาลณเมืองหงสวดีนั้น วันหนึ่ง ใกล้ถึงวันที่พระปทุมุตตระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะทรงแสดงธรรม ท่านเห็นพวกชาวเมืองหงสวดีถือดอกไม้ธูปเทียนและของหอมต่างๆพากันเดินมุ่งหน้าไปสู่พระวิหาร พอทราบว่าชาวเมืองพากันไปด้วยตั้งใจต่อพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ ท่านจึงร่วมเดินทางไปกับชาวเมือง จนถึงสถานที่แสดงธรรมนั้น ในวันนั้นพระปทุมุตตระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตั้งพระภิกษุรูปหนึ่ง ซึ่งเป็นผู้บรรลุธรรมก่อนกว่าบุคคลทั้งปวง ไว้ในตำแหน่งอันเลิศฝ่ายผู้รู้ราตรีนาน กุลบุตรโกณฑัญญะครั้งนั้น เห็นความเป็นไปได้ที่ปรากฏขึ้นแล้ว จึงคิดว่า พระภิกษุรูปนี้ยิ่งใหญ่จริงหนอ นอกจากพระพุทธเจ้า ผู้อื่นที่จะรู้แจ้งแทงตลอดก่อนกว่าบุคคลอื่นนั้นไม่มี แม้เราควรเป็นผู้สามารถได้สำเร็จธรรมก่อนกว่าผู้อื่นในศาสนาของพระพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่ง ในอนาคตกาลโน้นบ้างเถิด ท่านผู้ฟัง ชีวประวัติของพระอัญญาโกณฑัญญะเถระยังไม่จบ แต่เวลาของรายการได้สิ้นสุดแล้ว ต้องขอยุติและลาจากท่านผู้ฟังไปก่อน ไว้วันต่อไป ค่อยรับฟังกันใหม่ สวัสดีครับ